ถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นละกันอะไรเงี้ยเมื่อวานไปสัมคุณเต้มา บอกว่าน้องได้ไปเคลียร์แล้วเรียบร้อย
อันนี้ต้องถามตาลตาลไปเคลียร์แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ไปคุยเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่าเราเข้าใจผิดกันตรงไหนบ้าง
เราพอบอกถึงสาเหตุได้ไหมคะว่าเป็นปัญหาอะไรตอนนั้นที่แบบทำให้เขาไม่ได้แบบ คุยกันแบบ
เอ่อปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าวันที่เข้าไปคุยสอบเข้าไปคุยเรื่องสัญญาค่ะ วันนั้นตันไม่ได้เข้าไป แต่ว่าการที่ไม่ได้เข้าไปของตันเนี่ยก็ได้มีการแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบแล้วว่า ตอนนี้คือตันยังมีงานประจำที่ตันต้องรับผิดชอบอยู่ แล้ววันนั้นเป็นวันธรรมดาพอดีอะค่ะ วันทำงานก็เข้าไปไม่ได้ แต่ว่าก็บอกเขาแล้วว่า เออ ถ้ามีนัดกันอีกบอกตันเลยนะคะตันจะเข้าไป หลังจากที่เคลียร์ก็เข้าใจก็คือคุยกันแล้ว ผู้ใหญ่ก็เข้าใจเรียบร้อยค่ะว่าเออจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการสื่อสารกันผิดพลาดมากกว่า
จริงๆอย่างที่เหมือนพี่เต้เขาบอกว่าเราผิดระเบียบอะค่ะตอนประกวดแล้วก็ตอนหลังประกวดด้วยอะอันนี้มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นไหมคะ
เรื่องผิดระเบียบ เออตันว่าไม่ไม่น่าจะใช่นะคะ
เหมือนพี่เต้เขาก็บอกว่าเขาก็เรียกเราเข้ามาคุยหลายรอบแต่เราก็ไม่ได้เข้า
คือทุกครั้งที่เรียกเข้าไปเนี่ยตันถ้าตันเข้าไปก็คือเข้าไปแต่ว่าถ้าไม่เข้าไปก็จะมีเหตุผลแจ้งตลอดค่ะไม่ได้
ส่วนตัวพี่ฝนรู้สึกไงบ้างคะหลังจากที่ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เงียบ
ก็เดี๋ยวพี่ฝนขอเคลียร์ในส่วนของพี่ฝนก่อนนะคะ คือวันที่ตาลไม่ได้เข้าไปเนี่ย วันนั้นเนี่ยตาลโทรมาหา เอ่อในส่วนของอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทางคุณเต้ให้ข่าวไปว่าทางฝนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร อันนี้ฝนขออธิบายให้ทราบนิดนึงว่าตาลไปประกวด The Face ก็เพราะฝนน้องอ่ะไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทุกครั้งที่เอ่อเขาเข้ารอบในแต่ละวันเขาจะโทรมารายงานเราตลอดว่าเขาควรจะทำยังไงต่อ เพราะฉะนั้นฝนจะรู้เรื่องตลอดนะคะ แล้วก็อย่างวันนั้นที่เขามีเรียกเข้าไปหลังจากที่ประกวด The Face เสร็จหมดแล้วค่ะเขาก็มีการเรียกเข้าไปตาลก็โทรมาปรึกษาว่าแล้วจะทำยังไงดี เพราะว่ามันลางานมาเยอะแล้วฝนก็เลยบอกว่าก็ลองโทรถามพี่เขาซิว่าวันนี้ไม่ไปได้ไหมแล้วเดี๋ยวไว้เข้าไปวันอื่นได้ไหมคือทางทางทีมงานทางนั้นนะคะเป็นคนคุยกับตาล แล้วน้องเนี่ยก็โทรมารายงานกับฝนว่าเออได้ค่ะเขาบอกว่าได้ไม่เป็นไรเจ้อะไรอย่างเงี้ยก็เล่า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 ให้เราฟัง เราก็เลยเป็นแบบโอเคโอเคงั้นก็ไม่เป็นอะไร นั่นคือรู้สึกจะเป็นครั้งสุดท้ายและครั้งเดียวใช่ไหมที่เขาที่เขาเรียกเข้าไปคุย แล้วหลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้มีการเรียกในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก ซึ่งเอ่ออันเนี้ยต้องถามตาลว่าทางคุณเต้ให้ข่าวว่าเขาเรียกเข้ามาคุยหลายครั้งแล้วเราไม่เข้าเนี่ย หลายครั้งนี่มันคือกี่ครั้ง
ก็ทางที่ผู้ใหญ่เรียกเนี่ยบอกว่าเออจะคุยสัญญากันจริงๆอ่ะก็แค่ครั้งเดียวค่ะก็คือครั้งนั้นที่ตันไม่ได้เข้าไป
อืม
แล้วก็ตาลก็คิดว่าเออหรือว่าสงสัย เขาคงจะไม่ได้อยากได้ตาลแล้วหรือแบบอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เลยไม่ได้มีการติดต่อมา
ทำให้เหมือนพี่ฝนแบบทนไม่ไหวเลยต้องออกมาปกป้องหลานเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นหลานพี่ฝน
เออหูเรื่องยาวเลยอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่าหลายคนจะงงว่าทำไมตาเรียกฝนว่าพี่
อ่า
แล้วทำไมฝนเรียกตาว่าน้อง เรื่องมันจะซับซ้อนนิดนึงตรงที่ว่า
สีขาวของใครคะ
คุณพ่อของน้องตาลเนี่ยเสียไปตั้งแต่น้องตาลอายุสองขวบ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยเอ่อมันเป็นปัญหาระหว่างพี่ชายของฝนกับคุณแม่ของน้องตาล ซึ่งอันนั้นฝนไม่รู้ว่าฝนก็ยังเด็กมาก แล้วยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ล็อกด้วยอ่ะ
เจ้าตาลเนี่ยก็มาอยู่ในอุปการะคุณของน้องสาวคุณพ่อฝน งงไหมคะ โดยที่ด้วยความที่เขาเด็ก แล้วคุณพ่อฝนเสีย แม่ฝนแม่เขาก็แบบไม่อยู่ละ คือแบบไปที่อื่นนะคะ เราก็เลยในครอบครัวก็เลยตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวเราก็บอกเจ้าตามันไปแล้วกันว่ามันเป็นน้องคนที่หก เพราะกลัวเขาจะแบบเด็กจะกระเทือนใจตั้งแต่ตอนสองขวบอะค่ะ แล้วก็น้องตาลเขาก็ใช้ชีวิตมาโดยการที่เขาคิดว่าเขาเป็นน้องฝน คือเป็นหนึ่งในหนึ่งในสมาชิกของคนในบ้าน ที่เป็นพี่น้องกัน พอมาประมาณสักอายุยี่สิบเขายี่สิบแล้ว เราก็เลยตัดสินใจที่จะบอกความจริงกับเขาว่า จริง ๆ แล้วตาลน่ะเป็นหลานพี่นะ เป็นลูกของพี่ชายแท้ๆของพี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมันแต่ว่าหลังจากนั้นคือเราก็ก็ติดโดยการที่ว่าเรียกพี่เรียกน้องกันไป ทุกวันนี้ก็ยังเรียกพี่เรียกน้องอยู่ โอเค นั้นเคลียร์ไปหนึ่งประเด็นแล้วนะคะ ประเด็นต่อมานะคะ ก็เรื่องที่ว่าถึงที่ออกมาแล้วทนไม่ไหวเนี่ย ฝนอยากให้เรื่องนี้มันจบจริง ๆ เพราะว่าตาลกับคุณเต้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปเคลียร์กันแล้ว ทีนี้ถ้าวันนี้ฝนจะเคลียร์ฝนจะขอเคลียร์ใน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 มุมของฝน คือวันนั้นเนี่ยพอหลังจากมีข่าวเสร็จตาลเขาก็ส่งรูปมาให้เราดูหนังสือพิมพ์ให้เราดูว่าเขาควรจะทำยังไง มันมันดูเหมือนว่าเขาผิด เต็มๆแต่เขาก็เขาณ moment นั้น ตอนที่เราคุยกันเรื่องสัญญาฝนกับตาลเนี่ย ให้คำปรึกษากันตลอด แล้วฝนก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าตาลเข้ารอบ พี่ก็ยินดีให้เซ็น แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เข้ารอบ คือตกรอบอะค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเซ็นทำไม อันนี้ในมุมของเราอะนะคะ แล้วเราก็บวกกับว่าเราก็ได้ถามทางน้องว่า เราสนใจที่จะไปด้านไหนเขาก็บอกเขาก็อยากเป็นนางแบบก็อยากเป็นนางแบบเอาอยากเป็นนางแบบงั้นก็ยังไม่ต้องเซ็นละกัน แล้วก็เราก็ยังได้ร่วมงานกับอีกหลาย ๆ บริษัท อันนี้คือในมุมของเรา แต่เราก็ทางนู้นเขาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีการแบบเรียกมาพูดคุยอะไรมากไปกว่านี้ เราก็เลยนึกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็พอหลังจากนั้นจบไปเจ้าตาลมีข่าวลงเขาก็เลยเป็นแบบ เอ๊ะทำไมมันถึงทำไมมันถึงเป็นเรื่องนี้ได้ เราก็เลยถามเขาว่าแล้วงาน Maybelline นั้นที่ที่เขาไปเดินเนี่ย มันเป็นงานของใครเขาก็เลยบอกว่าทาง เดอะเฟซ เนี่ยเป็นคนเรียกเขาไปเดิน อ้าวแล้วทำไม The Face ถึงเรียกเขาไปเดินถ้าในเมื่อ ตาลไม่สามารถที่จะแฮชแท็กว่า The Face Thailand ได้แล้วทำไมถึงเรียก The ทำไม The Face ถึงเรียกตาลไปเดินตาลก็เลยบอกว่าตาลก็ไม่รู้เหมือนกันฝนก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ขอโทรไปเคลียร์กับคุณเต้ก่อนว่าเขาเคืองอะไรแกแกมั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้ทำอะไรผิดตาลก็บอกว่าตาลไม่รู้เดี๋ยวโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คุยกันเอง คือทางฝนก็ได้โทรไปพอโทรไปแล้วเนี่ยทางคุณเต้ก็ไม่ได้รับสาย คิดว่าน่าจะไปเมืองนอกหรืออะไรอันนี้เราไม่ทราบนะคะเสร็จฝนก็รอจนถึงประมาณสักสองสามทุ่มเราก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงไปใน Instagram ซึ่ง ก็อยากจะเข้าใจในในปัญหาว่ามันคืออะไร แล้วก็ก็ได้คำตอบเท่านั้นแต่คือหลังจากที่เขาไปเคลียร์กันแล้วเราก็เลยโอเคงั้นก็ถ้าเคลียร์กันแล้วก็ให้มันจบกันไปที่ตรงนี้ละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวตาลเขาไปเคลียร์กัน กับคุณเต้แล้วก็พี่เกดเองซึ่งฝนไม่ได้ไป
เต้ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นหลานของพี่ฝนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เราก็ไม่ได้บอกเพราะว่าเอ่ออย่างอย่างกรรมการของ The Face ก็เป็นน้องหญิงใช่ไหมคะแล้วก็น้องพลอยแล้วก็พี่ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือถ่ายละครกับหญิงอยู่แต่ก็ไม่เคยไปคุยไม่เคยไปถามอะไรว่า The Face เป็นยังไงเพราะว่า หนึ่งคือไม่อยากไปกดดันว่าเดี๋ยวหญิงเขาเขาจะต้องมีการคัดออกคัดเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝนก็คือไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปอะไรกับตาเลยไปประกวดเขาก็จะไปของเขาเองคืออยากให้เขา ให้เขาถ้าเขาจะได้ก็ให้เขาได้ด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาจะไม่ได้เขาก็จะได้รับบทเรียนด้วยตัวเขาเองว่าเขาทำพลาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฝนมองว่าเป็นการสร้างกระแสไหมคะเพราะว่าซีซั่นใหม่ของเขาก็กำลัง
พอเขากำลังจะมี
เออ
จะมาอะไรอย่างเงี้ย
ซีซั่น
อันนี้ฝนไม่ทราบค่ะอันนี้ฝนไม่ทราบจริงๆเพราะว่าในในมุมของฝนฝนก็แค่อยากจะเคลียร์เพราะว่าเออ มันก็รู้สึกไม่ดีอะนะคะถ้าสมมุติว่าตาลเขาก็ยังเด็กอยู่แล้วมีผู้ใหญ่โพสต์ขนาดนั้นแล้วมันก็เป็นก้าวแรกของเขาฝนก็อยากให้มันเป็นก้าวที่ที่ดีแล้วถ้าแล้วถ้าข่าวมันลงไปแบบนั้นมันก็คนก็อาจจะมองเอ๊ะตาลไปทำผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็คือในมุมของเราเราก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดนี่คือในมุมของเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำให้เขาไม่ ไม่สบายใจหรือเปล่าก็มันไม่ได้มีปัญหาว่าคือถ้าสมมติว่าตาลเข้ารอบอย่างที่ฝนบอกฝนไม่มีปัญหาเลยว่าถ้าตาลจะเซ็นสัญญาหรือไม่ตาลต้องเซ็นอยู่แล้วเพราะมันเป็นกฎของคนที่เข้ารอบแต่เรามองว่าน้องตกรอบน่าจะเป็น ออกจากออกจากเกมน่าจะเป็น episode ที่สิบถ้าพี่จำไม่ผิด ใช่เพราะว่าเขารู้สึกเขาจะมีสิบสี่ episode นะคะสิบสี่หรือสิบสาม episode แล้วรู้สึกตาลจะออกมาก่อนเราก็เลยมองว่ามันออกมาแล้วแล้วยังมีอีกหลาย episode เดี๋ยวคนก็คงลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรามองในมุมของเราอะนะคะค่ะ
คือตอนนี้เคลียร์กันจบแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะตาลเขาไปเคลียร์จบไหมตาล
เคลียร์จบแล้วค่ะเคลียร์จบแล้วค่ะ
ค่ะ
คือได้ใช้คำว่า The Face หรือว่าไม่ได้
The Face เหมือนเดิมไหม
ก็เดี๋ยวให้ตาลใช้สกุลเดียวกับฝนแล้ว
ไม่ใช่
เออค่ะ ก็ <laughs> ตาไหนตาลกุลนัท <laughs> เออก็ก็ไม่เป็นไรก็ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันของทั้งสองฝ่ายมากกว่าค่ะ ซึ่งแล้วเจ้านี่ก็เด็กด้วยก็ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงพอพอหันหน้าหันซ้ายไม่เจอก็ก็ต้องมาก็ต้องโทรหาเราเราก็เราก็เป็นคนเดินจูงเขาเข้ามาเองอะค่ะก็อยากให้เขาได้แล้วก็ไม่อยากให้เขาได้แบบเราต้องไปฝากแต่เราอยากให้เขาได้เพราะว่าเขาได้เข้ามาด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอฝากข่าวนิดนึงนะคะ เอ่อฝนเห็นว่าพี่ๆนักข่าวหลายๆคนจะงงกับชื่อฝนมาก เดี๋ยวเป็นกุลนัทมั่งเดี๋ยวเป็นกุลนัทปริยวัฒน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝนจะบอกว่าคือจริงๆตอนเนี้ยชื่อของฝนในวงการแสดงอะค่ะฝนใช้แค่น้ำฝนกุลนัท ไม่มีนามสกุลนะคะกุลนัทเขียนแบบเก่าเลยอะค่ะเพราะว่าในบัตรประชาชนนะคะฝนได้เปลี่ยนเป็นอัญญลินหิรันพรฐานนท์ไปแล้วซึ่งมันเป็นชื่อใหม่นามสกุลใหม่ไปเลยฝนก็เลยไม่อยากให้มันยังไปลิงก์กับนามสกุลเก่าอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อในวงการแสดงก็รบกวนฝากพี่ๆนะคะว่าเป็นแค่น้ำฝนกุลนัทค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ